อย่าเหยียบย่ำคนอื่นให้ต่ำลง เพียงเพื่อทำให้ตัวเองสูงขึ้น ไม้ล้มข้ามได้ แต่คนล้มอย่าข้าม เราทุกคนมีวันที่ตกต่ำด้วยกันทั้งนั้นค่ะ อย่าไปเหยียบย่ำใคร เพราะก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะถึงเวลาของเราเมื่อไหร่ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปอวดเก่งใส่ใคร ส่องกระจกมองดูตัวเองก่อน มองเข้าไปลึกๆเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยมันเจ๋งหรือว่ามันดีกว่าเขาจริง ๆ ตรงไหน คิดให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าบางทีคนที่อยู่ตรงหน้าคุณนะที่เขาเงียบเขาไม่โต้ตอบคุณนะไม่ใช่ว่าเขายอมแพ้คุณนะ และถึงแม้ว่าเขาจะเสียงดังกว่า ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะชนะคุณนะ แค่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาชีวิตกับความรู้สึกไปแลกทำไม เพราะว่ามันเสียเวลาทำมาหากิน การที่เหยียบคนอื่นให้ต่ำลงด้วยการฆ่าน้อง ฟ้องนาย ขายเพื่อน ต่อให้วันนี้ทำสำเร็จนะ แต่นั่นก็เป็นความสำเร็จที่มันปราศจากเกียรติและศักดิ์ศรีที่มันไม่สามารถที่จะเอ่ยปากพูดได้เต็มปากเต็มคำหรือว่าภูมิใจ คุณอาจจะชนะ แต่สุดท้ายอ่ะคุณจะได้ศัตรูเป็นของแถม และการที่ยกตัวเองขึ้นโดยที่ไม่ได้ลดคนอื่นลง สิ่งนี้จะทำให้คุณเป็นผู้ชนะที่มีเพื่อนแท้เพิ่มขึ้นมากมาย นี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกกันว่ามิตรภาพอย่างแท้จริงทำดีย่อมได้ดีค่ะคำนี้ยังใช้ได้เสมอ แต่นั่นแหละค่ะ นี่คือสัจธรรมในชีวิต เจอกันคลิปหน้าบอสเป้รัตยา สวัสดีค่ะ